ครับ วันนี้ผมจะมา แจกตั้งค่านะครับ นี่ผมจะมาแจกตั้งค่า จะมาแจกตั้งค่านะทุกคน อันนี้ผมคิดเองนะตั้งค่าที่ผมทำเนี่ย ผมเป็นคนคิดเองอ่ะ ผมไปทดสอบมาแล้วโคตรดี ผมไม่ได้ไปดูจากช่องอื่นนะเว้ยผมพูดจริง ผมไม่ได้ไปดูจากช่องอื่นเลย ผม ทำเองปั้นมันกับมือเองก็คือ ทดลองเองก็คือไม่ได้แบบไปเกาะแดกใครอ่ะเออ ทำคิดเอง ก็ทุกคน นะครับ แป๊บแป๊บทุกคน อ่าทุกคน อันนี้คือตั้งค่านะ อันนี้คือตั้งค่ามั่วๆ ผมจะลองตั้งค่ามั่วๆดู ถ้าผมลองตั้งค่ามั่วๆดูดิมันจะยิงหัวคมไหม ยิงหัว คมไหมวะ คมตรงไหนวะ ทุกคนบอกว่าไหนอ่ะไหนทำไมไม่เห็นคม มันก็ไม่คมไงผมบอกแล้วว่าอันนี้คือยิงมั่ว อันนี้ผมตั้งค่ามั่วๆนะ ผมตั้งค่ามั่วๆแต่ไอที่ผมแบบ เนี่ยที่อันนี้คือตั้งค่ามั่วๆนะแต่อันนี้คือตั้งค่า ตั้งค่า ทุกคนอยากเห็นไหมตั้งค่า ฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมา มาให้ดูนี่นี่ นี่ไงตั้งค่าผมนี่ นี่ตั้งค่าผมนะทุกคน ตั้งตามนี้เลยนะทุกคนตั้งตามนี้เลย ตั้งให้หมดตั้งให้หมด นี่ตั้งให้หมด นี่ครับ ทั่วไปก็หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กล้องเลนโดนอะไรก็ไม่รู้เก้าสิบห้า scope สอง scope สี่ scope sniper ปุ่ม กล้องอิสระนี่ ทำตามผมเลยนี่ ทุกคนคนที่เอิมทำตามผมก็ปิดหน้าจอก่อนนะ มา แป๊บแป๊บแป๊บผมเอาไปดิเอา Desert ไปด้วยดีกว่า แป๊บ นี่นะทุกคน แป๊บแป๊บ แป๊บทุกคน นี่หัวหัวแล้วนะ อันนี้แค่ยิงเล่นๆนะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น Desert ดีอยู่นะทุกคน คนมาดูลูกซองอืม อืมอืมลูกซองเน้นๆอ่ะลูกซองเน้นๆอ่ะทุกคน หัวสองลูกซองเน้นๆลูกซองเน้นๆอ่ะลูกซองเน้นๆครับ ลูกซอง ลูกซองเน้นๆลูกซองเน้นๆเออ ลูกซองเน้นๆลูกซอง อือหือ แล้วมาอะไรตอนนี้นี่ดูดิ แบตจะปิด พูดจะรั่วมันจะปิด ปิดอะไรเวลานี้วะ มาเดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้วคน วันนี้ แบบนี้ นี่นะนี่ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยผมต้องรีบอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาสอนทีหลังแป๊บแป๊บ แม่ง นี่ก็เป็นอะไรวะไอ้เชี่ยมันกดกดอีก มาเดี๋ยวผมจะโชว์ลีลานะทุกคนโชว์ลีลาเออ มาโชว์ลีลาเดี๋ยวผมจะโชว์ลีลา เมื่อกี้ผมโชว์แล้วแต่ว่ามัน มันยิงหัวน้อยอ่ะเมื่อกี้ แต่บางคนออกบอกว่าอันนี้น้อยแล้วเหรอ มันน้อยนะ ตอนที่ผมทดสอบมันนี่ นี่ นี่ แรนดอมอะแรนดอมแรนดอมแรนดอม อันนี้ผมยิงไม่ต้องยังไม่ได้จริงจังนะ เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยจริงจังอันนี้ยาว อันนี้ผมยังยิงไม่ค่อยจริงจังนะ นี่มันก็มันขนาดผมยิงไม่ค่อยจริงจังเนี่ยเดี๋ยวไปดูตอนจริงจังกัน ตอนจริงจังอะเหมือนโคตรเหมือนอายุโอเคอะเออ แป๊บแป๊บทุกคน แป๊บนึงนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้เอาจริง แบบ ให้มันใกล้มากเลยเออ มา แป๊บแป๊บแป๊บผมปรับเป็นวิ่งดีกว่า วิ่งไวมา แป๊บนึงนะทุกคน รอให้ไปแป๊บ เดี๋ยวมันจะวิ่งมา ก็ทำแบบนี้ อุ้ย อะไรวะ เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ ทำไม แตก เดี๋ยวลองลูกซองบ้างดิ ลูกซอง ไปล็อกอีกอันหนึ่ง เออ ขี้เกียจแล้ว ขี้เกียจแล้ว เริ่มขี้เกียจแล้ว เริ่มขี้เกียจแล้วน่ะ คน แตก เออ เออ มา อืม โอ้งเมจัด ทำไมทุกทุกตัวมันเป็นแบบนี้วะ เดี๋ยวแป๊บ ทำไมทุกตัวเป็นแบบนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ที่เอิมเห็น ยิงน้อยๆนี่ก็คือผมอ่อนแรงนะทุกคน ก็คือผมยังไม่เอาจริง ตอนแรกผมเอาจริงแล้วตอนนี้ ผมหยุดเอาจริง แต่ตอนนี้ผมเอาจริงก็เอาจริงอีก เอาจริงอีก ทุกคนอยากเห็นปืนระยะไกลยิงประเภทยิงหัวไหม ที่ไม่ใช่ดีเสือแต่ดีเสือระยะกลาง บูเชคเกอร์ ผมว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น Woodpecker หรอก บ่อยกว่า Desert อีก ไม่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 บ่อยกว่า Desert อีกอะคน แต่มันตั้งค่านี้มันดีจริงเพราะผมเป็นคนตั้งกับเองเมือง เพราะผมเป็นคนที่ตั้งค่าดีมาก พูดจริง ผมเป็นคนตั้งค่าดีมาก ดูจากคลิปอย่างอื่น คลิปอื่นๆดิ ทุกคนดูจากคลิปอื่นๆไงทุกคนเออ ดูจากคลิปอื่นๆ ทุกคนดูจากคลิปอื่นๆก็รู้ผมก็เคยสอน สอน สอนเอิมตั้งค่าแต่ไม่ใช่ตั้งค่านี้ ตั้งค่านี้ผมคิดมาเอง ไม่ใช่ ตั้งค่าทุกอันอะผมผมที่ผมเอามาแจกตั้งค่าทุกอันอะก็คือ ของผมแต่ตั้งค่านี้คือตั้งค่าล่าสุด แต่ <coughs> นอนแป๊บนึงนอนแป๊บนึง อืม อืม อ้าวมันมันมันเมื่อยขาแบบ แบบอืม แตก โป้ง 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 ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผม ผมไปแค่นี้แหละ ผมแจกสดสวยๆให้ บ้าง สดสวยสดสวยๆ สด สวยสุด ทุกคนบอกว่า อุ้ยแบบแบบ ป้ายิงบอดไป แตกครับหัวแตกครับหัวแตก แตก แตก ก็คือถ้ากระโดดยิงแล้วแล้วมันโดนเป้านะ น่ะมันก็จะยิงหัวง่ายขึ้น น่ะถ้ากระโดดยิงแบบตรงหน้าหน้าแบบเนี้ยแบบเนี้ย ง่ายขึ้นมันจะยิงหัวง่ายขึ้น นะ แต่มันต้องคิดสุดๆอะ อะไรวะ เนี่ย จริงๆถ้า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 อยู่ใกล้กันใกล้กันมันไม่ต้องเออ มันไม่ต้องลาก ลากก็ดีนะ ผมลองลากดู ก็จบไปแค่นี้ได้ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน บาย